ตาย โอ้โหมันไม่ดาวแตกทุกตัวเลยเกาะ
ไปนี่หว่า
ตาย
บ้านไหน
บ้านมาม่วงอ่ะ
แต่พี่เจมส์เข้าแล้วมันน่าจะวิ่งแล้วมั้งผมว่า
บ้านกูอ่ะ
โดนหลังยิงเดียวเลย
ไว้
เออ
ก็แตกเขาแรกก็แตกเขาแรกก็แตกเขาแรกก็แตก
ไว้ ที่เดฟไปเลย
แรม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 
หนึ่งตัว สองตัวสามตัว สี่ตัว
โอเคก็สวัสดีวัยรุ่นทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับเจมอีกเช่นเคยนะครับใน channel JamEmYz วันนี้เจมก็มีปืนดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับบอกก่อนเลยว่าปืนนี้ระยะไกลก็ได้ระยะใกล้นี่โคตรฟินนัดเดียวแตกถึงก็ต้องไปเยี่ยมยมพบาลกันเลยทีเดียว
แตก
อยู่ไหน
รีบเล่นก่อนที่มันจะโดน nerf นะครับบอกเลยว่าปืนนี้โคตรมาแรงและถ้าไม่เล่นคนอื่นก็ต้องเล่น โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปชมกันในคลิปเลยครับ ก่อนไปรับชมคลิปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเจ้าปืนโกงกันเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ FR 5.56 หรือว่า Famus นั่นเองสำหรับปืน Famus นี้ปกติก็จะไม่ค่อยมีใครเล่นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวปืนเนี่ยสามารถยิงได้แต่ burst mode อย่างเดียวหรือว่ายิงออกแค่ครั้งละ3นัดเลยไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่แต่สำหรับตอนนี้นะครับบอกเลยว่าน่าจะเล่นกันเต็มเซิร์ฟแล้วในโหมด Warzone เนี่ยผมว่าคนใช้เยอะมากอย่างที่บอกไปครับถ้าเราไม่เล่นคนอื่นก็ต้องเล่นและสิ่งที่ทำให้ปืนมันโกงก็เพราะว่าของแต่งตัวนี้เลยครับ ก็จะเป็น Under Barrel ตัวนี้นะครับเป็น shotgun ลูกเดียวยิงโคตรแรงระยะใกล้นี่เม็ดเดียวนอนแน่นอนถ้ายิงโดนนะครับแต่ข้อเสียคือมันสามารถบรรจุกระสุนได้แค่8นัดและถ้ากระสุนหมดเราต้องหากล่องกระสุนมาเติมเท่านั้นนะครับเพราะว่ากระสุนไม่มี drop ในแผนที่แล้วก็อีกอย่างถ้าสมมติปืนเรามีกระสุนอยู่เต็มเนี่ยถ้าเราโยนปืนลงพื้นแล้วเก็บปืนขึ้นมาเนี่ยกระสุนเราจะหายไปทั้งหมดเลยทันที ผมว่าอันนี้มันน่าจะบั๊กอะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ของแต่งปืนกันนะครับว่าเวลายิงระยะไกลได้แล้วก็ระยะใกล้ได้ต้องแต่งยังไงบ้าง สำหรับของแต่งปืนชิ้นแรก Muzzle ก็จะเป็น Monolithic เพื่อช่วยเก็บเสียงเวลายิงไม่เปิดจุดนะครับแล้วก็เพิ่ม damage ระยะไกลตัวต่อไปตัวที่2 Barrel ก็จะเป็น FR 24.4 Sniper นะครับเป็นตัวที่ยาวที่สุดก็จะช่วยเรื่อง damage ระยะไกลความเร็วของกระสุนแล้วก็ช่วยให้คุมปืนง่ายขึ้นชิ้นต่อไปชิ้นที่3 Optic ก็จะใส่เป็น VLK 3.0 เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าถนัดตัวนี้ที่สุดแล้วสำหรับผมแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ลองไปปรับเปลี่ยนกันดูแล้วกันนะครับชิ้นต่อไปชิ้นที่4 Ammunition ก็จะใช้เป็น50นัดนะครับจะได้ไม่เสียค่า Mobility กับ Control เยอะไปครับถ้าใส่60นัดเนี่ยมันจะกินไปเยอะเยอะกว่าเดิม แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวที่ 5 นะครับ อันนี้ขาดไม่ได้เลย Under Barrel 12 เกรด Deputy เอาไว้ยิงระยะใกล้ จังหวะชาร์จบ้านเนี่ยบอกเลยให้ใช้ตัวนี้ยิงแทนนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนโหมดการยิงให้เรากดตัว B นะครับ มันจะสลับโหมดให้ แต่ถ้าเราสลับโหมดแล้วเนี่ยให้เรากดที่ตัวเลข 1 หรือ 2 ก็ได้นะครับ ปืนมันจะสลับโหมดกลับมาที่เดิม หรือว่าจะกดตัว B อีกทีก็ได้นะครับ โอเคสำหรับของแต่งก็จะมีเท่านี้ก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับการเล่นของแต่ละคนแล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็เอามาให้เป็น guideline เฉยๆ และเวลาแต่งปืนแล้วยิงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมกันอย่างมีความสุข สวัสดีครับ
ดาว
ฝั่งขวาหาพี่เจมส์
ใช่หน้าพี่เลย
ผมเห็นมันวิ่งอยู่หน้าพี่เจมส์เลย
ดาวหนึ่ง
เจ้าโดนใคร
นัดเดียวล่วงเลยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
มีอีกไหม มีอีกไหมตรงไหนไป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 
โอ้ยมันโล่งจัดอะดิเม
เฮ้ยเข้าได้เข้าได้เชื่อกูดิมึงไปแบบเสกคาถาไปดิ
เฮ้ยมันซื้อโหลดเอาแล้วเฮ้ยมีรถ10 ล้อเข้าไปหามันว่ะ C4 ช่วยหน่อย C4 ช่วยหน่อย
เข้าไปปุ๊บเต็มหน้าเลยไม่ดาวตอนแรก
ไว้
นี่มันมี
โอ้ย
นี่เสียใครชุบ
ใน
ยิงพี่เจมส์ทำไมมาโดนผมวะ
นี้ ในนี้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 
พอแตกคู่เลย เจ็บ
ก่อนยิงตรงไหน
นะ ในตึกนั่นแหละพี่ เป็นสอง
เขาแตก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 
เยอะมาก
ไว้
สวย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 
พี่เจมส์เขาเล่นลูกซองเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ไอ้นี่มันมาไงวะ
ไหนอะไร
ข้ามฝั่งมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขอ แบบใกล้ๆกระชั้นชิดหน่อย
มาร์กไหน
นั่นไงโอ้โหเขา mark กันที่หมายไว้วอดแล้วพี่ก็ยังจะ mark ไหนอยู่
จะถึงตัวแล้วจะถึงตัวแล้วโอ้โห ใกล้ถึงตัวแล้วโอ้โห
ก่อนไงก่อนเลยก่อนเลย
ตอนมึง
ก่อนเลยบอกแล้วก่อนก่อนที่คบไม่ได้ก่อนที่คบไม่ได้
ลูกกระสุนระเบิดนั่นเลยอ่ะ
ตุ้ม
ลูกกระสุนระเบิดอ่ะไอ้ตอนคนเดียว
กูไม่น่าบอกใครเลย เอ้ยรถมาเอากูบอกอีกแล้ว
อยู่ไหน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 มาแล้ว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  เลี้ยวไปเลี้ยวมาเลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว
เดี๋ยวผมออก RPG เอง RPG RPG
เฮ้ยเหี้ยแม่งโฉบ
อุ้ยคุณลั่น เกาะไตอีกแล้ว
ดาวหนึ่ง
เอ้าทำไมกูโดนอะไรวะ กูโดนอะไรเกาะหายอ่ะ
ไปข้างบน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 
โอ้โห
เราลงไหน
ลงร้านค้าเลยลงร้านค้าเลย
รถใหญ่ พี่กรเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ต้องหลีกเลี่ยงการปะทะใช่เหรอ เย้กระสุนไม่มี
โอ้โหเราไม่มีเกาะไม่มีกระสุนพี่
ต้องฟาร์มก่อนนะพี่ เนี่ยฟาร์มบ้านนี้เข้าไป ไม่มีคนซื้อว่ะ
พี่ว่าเช็คข้างบนก่อน
ร้านค้านี่มีคนซื้อพี่
นี่ไงเจอแล้ว
เปิดถ้ากูเปิดได้กูเปิดเลยป่ะ
เปิดเลยเปิดเลยถ้าเปิดได้เปิดเลยกูวิ่งอ้อม
วิ่งแล้ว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 วิ่งออกซ้ายแล้ว
ขึ้นบนเหรอพี่ขึ้นบนเหรอ
นี่อยู่แถวนี้อยู่แถวนี้
40 เมตร วิ่งขึ้นข้างบน
นี่
ตรงผม mark เลยจ้ะ
ดาวแล้วดาวแล้ว
พุทธใน
อีกตัวนึง ลูกผมหมดแล้วเจ็บแล้ว
ดาวหนึ่ง
สองเกาะสองเกาะ
วันเลย
เกาะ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 ทุกคนเกาะ
สไนไกลๆสไนไกลๆ
ใช่ผมโดนสไนยิงเมื่อกี้
ใครเล่นสไนให้คนเลย
กูเล่นเอง
โดน หนักมาก
โอ้ยใครวะขวาง
ใช่
ชิดชิดชิด
คิดแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใกล้ๆเลยเดี๋ยว รอมันมารอมันมาถึง
ข้างบนข้างบนข้างบนเห็นป่ะข้างบน
โอ้โหเดี๋ยวเสียง
โอ้มีขวาแจมอ่ะขวาแจมอ่ะ ขวาแจมเลย
ผมยิงข้างล่างจะตายอยู่เลย
ขวาไกลๆเลยแจม
มันดาวสองแล้วมันดาวสองแล้ว
สายบนดาวยังเจม
ดาวแล้ว
ยิงขวามันยิงตรงหน้าไม่ล้มเมื่อกี้สะอ้อมเลยอะ
ดาวสามดาวสาม
พอโดนไหน พี่โดนร้านพี่โดนตรงนี้ยิง
ดาวไว้
สวย
น่าจะได้
โอ้ยรวยเลย 8,000 แล้วไปซื้อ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 
เฮ้ยมีตังค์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 
นี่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 
เมเอาตังค์ ไป
ลอง mark ม่วงนะ mark ม่วงนะ
โอเคโอเค
ผมเข้าตรงเลยนะ
เออตรงเลยตรงเลยแอบข้างไอ้เนี่ยข้างกำแพงเนี่ย
ที่
ที่แต่ไม่ใช่ก่อน
ร้านค้าอยู่ไหนวะ ข้างนอกเหรอ
ข้างนอกข้างหน้าเนี่ยขวามือขวามือขวามือพี่เมฆขวา
กด mark ดิกด mark
ใจเย็นดินัดจากกูเดี๋ยวตกใจไอ้เหี้ย
นี่
อย่าดุอย่าดุ
เดี๋ยวเก็บของไม่ทันไง
ไอ้สัตว์กูมือไม้สั่นหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยมีคนพี่นะ
ไว้
โอ้โหก่อนเอาหน่อยเอาหน่อยกล่องมันแตกแล้ว
มีคนเหรอ
โอ้โห
เอาหน่อยก่อนเออ
เอาดาวแล้วดาวแล้วแต่ว่าวงอ่ะพี่
วิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไปพี่ไม่รอดละ
เอ้ามียิงอีก
อ้าว มาจากไหนวะสะเก็ดตรง
จากไหนก่อนจากไหน
เศษปืนนั้นยิงก่อนมาจากไหน
ไม่รู้พี่ไม่รู้ที่ขวา
ฮะ
ทิศทางมาทางขวา
ขวา
หน้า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 เลยหน้าเลย
มันวิ่งอยู่กับผมเนี่ย
เห็นแล้ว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 
ไว้
เฮ้ยเราเกิดมาทำไมวะก่อน คือเราเกิดมาจัดการหลังให้เขาไง
เกิดไม่รู้ว่ามีหลังเข้านะแล้วเราก็ตายกัน
เจมเราควรไปเล่นในบ้านไหมเดี๋ยวเฮ้ยเห็นตรงนี้นี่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 
เดี๋ยวเตรียมกระสุนให้พร้อมก่อน เห็นตรงไหน
ล่าสุดหลังรถสีขาวหลังรถสีขาวเนี่ย
มันเข้าซ้ายในบ้านแล้วพี่เมื่อกี้ผมเห็นมันกับพี่เมย์เนี่ยแต่พี่เมย์เห็นช้าผมนิดนึง
โอ้ยสัตว์มึงต้องเกิดขึ้นมาด้วยวะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันพาพวกมาแล้วสี่ตัวเลยแต่พี่จะส่องลูกปืนมันทำไม
โอ้
<laughs> ส่องปืนแล้วมันยิงทำไม
ไอ้สัตว์เฮ้ยเยอะจังวะ
ชุบมันชุบพี่เจมมันชุบอยู่ เอาพี่เจมตาย โอ้ได้ที่สี่เมื่อกี้เรา
โอ้ตีจีนเย็ดเข้
พลาดนะก่อนนะนิดเดียวเอง